น้อยจากพี่ไม้ครับ อันดับที่สอง อันดับที่สองกรุ๊ปสี่คุณตูนครับจากราชบุรี
โก้มามั่งก็ได้ไหม
ส่วนอันดับที่หนึ่งวันนี้พี่ดุลครับจากราชบุรี โอ้โห impossible มีแซวนิดนึงนะครับกรุ๊ปซีมีอยู่6คันไม่จบ3คันครับโอ้โหพี่น้อยผมมาจากพี่ไม้อันดับ3เลยครับไม่งั้นควรจังเอาแซวเลย ถ้ามีคนจบนะครับพี่น้อยผมไม่ได้นะครับที่3มอบด้วยครับเชิญครับมอบด้วยครับอันดับที่3ครับพี่น้อยครับจากพี่ไม้ครับ อันดับที่2ครับตูนครับจากราชบุรีบ้านโป่งราชบุรี อันดับหนึ่งครับพี่ดุลครับคุณธนาดลเนื้ออ่อนจากราชบุรี เยี่ยมจริง
ครับช่วยยืนตรงกลางไหมครับ
คุณยืนตรงกลางเลยยืนกลางยืนกลาง
ด้านนู้นหน่อยด้านนู้นเลยถ่ายรูปนิดนึง
กลางนั่นล่ะ
พูดหน่อย
เรียบร้อยนะพัด เฮ้ยเราไม่ต้องคะแนนเก็บแล้วเดี๋ยวคิด
ก็อย่าง
แล้วเดี๋ยวลงไปนะ
ก็ตามนั้นแหละก็อย่างที่
ว่าให้ลงประกาศว่า
ลงสิลงไป ให้ลง
โอเคครับต่อไป
ไปว่า
ผู้บีนะครับผู้บีอันดับ 3ได้แก่พี่เอกจากจังหวัดจันทบุรี
แข่ง6 สนามเก็บ เอา5 สนามที่ดีที่สุดแล้วก็ลงไปคะแนนได้ว่าคนที่ยังไม่ได้แข่งสนาม 1ก็ยังมีโอกาสที่จะได้แชมป์ได้เพราะมันแข่งไม่ครบแล้วคะแนนเก็บก็ว่ากันไป
FC อ๋อจังหวัด FC
ใจด้วยแค่กำนันเลย
อันดับ 2ครับคุณพิเชษจากระยอง
เปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนก็ได้ก็มาที่แล้วก็ให้
ไม่เอา อันดับหนึ่งกรุ๊ปบีได้แก่คุณฟุก
ไก่
จากไฟขับอันลิมิเต็ด
มันจะได้ไป
จังหวะมันจังหวะ จังหวะสายเลขขาด
มันต้องโปรโมท
อันดับ3ครับ
คะแนน
คุณเอกจาก
รายชื่ออะไร
จากไหนวะจันทบุรีจันทบุรีชมวง FC เดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อไปเลยอันดับ2ครับคุณพิเชษจากแลลี่เลิฟระยอง อันดับหนึ่งครับคุณฟุกจากไฟขับอันลิมิเต็ด ถ่ายรูปพี่เข้าไป
ครับ1 2 3ครับ1 2 3เลยครับ โจไปดี
เป็นรู้ข้อมูลเนาะ
ครับผม ส่วนรางวัลกรุ๊ปเอนะครับ
วันที่ไทย
กรุ๊ปเออันดับที่5 ได้แก่คุณโจ๊กจากระยอง
เดี๋ยว
มาไหม
หมู
ทางอยู่นู้นเลยทางนู้น
คำบรรยายนิดนึงมัน
อันดับที่4ครับพี่โจจากไฟขับอันลิมิเต็ด อันดับที่3ครับพี่น้องจากราชบุรี สองผมเองอันดับที่หนึ่งครับวันนี้ รถพังรถเสียมันยังได้ครับ
ที่สองอ่ะมาจากไหน
ครับ
มาจากไหน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ อันดับ5ครับอันดับ5อันดับ5ครับคุณโจ๊กจากแรลลี่เลิฟระยอง นี่ตลอด อันดับที่ สี่ครับพี่โจครับไปกับอันลิมิเต็ด
แล้วเดี๋ยวดูระบบเครื่องเองเห็นยิ่งใหญ่น่าดูเลยที่สอง
อันดับที่3ครับ
เห็นไหม
พี่น้องครับจากราชบุรี อันดับ2ผมครับจากพี่ไม้ครับ คนรักเยอะคนรักเยอะ
เก็บเป็นแสน
อันดับหนึ่งแชมป์สนามที่แล้วแชมป์ประจำปีครับคุณบี้จากบ้านโป่ง
ขอรวมครับ1 2 3อีกลูกครับ
ต่อไปนะครับ
เอาชอบประกอบด้วยชอบประกอบ
ทีม
ครับผมทีมที่ชนะเลิศวันนี้ได้แก่ทีม ไว้ครับอันลิมิเต็ด
จากกทม
ผม
ฮะ
ทำไมมันเหลือ
ทีมรับด้านหน้าครับพี่มาด้วยผมรับ สองคน คะแนนรวมทั้งสิ้น241 47คะแนน
ครับ1 2 3
เรียน
ครับ
จังเลย
2 3ครับ
ครับช้าหน่อย
ไกลไกล
วันนี้นะครับอันดับเดี๋ยวจะเพิ่งดูพี่ก่อน อันดับ5โออวันนี้ได้แก่คุณพิเชษจากแรลลี่เลิฟระยองครับรับเงินรางวัลครับ อันดับ5ครับอันดับ5คุณพิเชษจากแรลลี่เลิฟอันดับ5เดี๋ยวเอาจากล่างครับผม อันดับ4ครับพี่น้องครับจากราชบุรีครับอันดับ4อันดับ3ผมเองครับพี่
สละสิทธิ์บริจาคครับ
โอเคครับ อันดับ2ฟุกครับอันดับ2ฟุกจากไฟขับอันลิมิเต็ดกรุงเทพครับและส่วนอันดับ1เขาไม่รับเนี่ย รับโอเคครับ
ซ่อมรถซ่อมปั๊มหลัง
ขอเชิญ
ทุกท่าน ถ่ายรูป
เชิญคนที่ได้รับด้วยและไม่ได้รับด้วยกรุณาเข้ามายืนถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับเชิญครับ
สนามหนึ่งนะครับเชิญครับนักแข่งทุกท่านเลยครับนักแข่งทุกท่านมาเลยครับ
วันจังวันนี้
เอากล้องเนี่ยไม่เห็นอ่ะ
นักแข่งทุกท่านครับนักแข่งทุกท่านนะครับเชิญครับ
ถ่ายแล้วก็จะ
เอามาเป็นไรอันนี้ได้ตลอดแล้ว กดแล้วกดแช่แล้ว
ด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับ ใครมีด้วยโชว์ด้วยนะครับใครมีอย่างอื่นก็โชว์อย่างอื่นนะครับ
โอเคครับ ข้างหน้าสามท่านช่วยนั่งนิดนึง
โอ้ยเอาท่านประธานไปนั่งได้ไงครับเดี๋ยวนักแข่งครับเชิญด้านหน้าครับแล้วคุกเข่าให้ท่านประธานยืนดีๆหน่อย
โอเค เยอะๆครับ
เร็วๆนักแข่งไปด้านหน้าแล้วก็ เข่าลง นั่นแหละครับเดี๋ยวนักแข่งเห็นไหมโจ๊กผมเนี่ย
มองได้มองเห็นกันทั่วๆโอเคแจ่มเลยครับ
คุณเก้าไปนู่นเลย ครับ
ครับนับ1 2 3อีกรูปครับ1 2 3ครับเยี่ยมครับตีมือหน่อยครับ
ครับผมขอบคุณ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นการรับของรางวัลจาก เดี๋ยว ต่อไปเป็นการรับของรางวัลจากบริษัทสหฟาร์มนะครับทีมแรกได้แก่ทีมจากกรุงเทพไฟครับอันลิมิเต็ดครับ
ไปครับ
ไปครับครับไปครับ ทีมนะครับ ใครมาคนเดียวไม่ให้นะครับ
พี่รัฐก็โทรมาถามปุ๊ กุ้งส่งข่าวยังกุ้งส่งข่าวยังปุ๊บอกว่ากุ้งดีมากแล้วล่ะตกเป็นเน็ตกุ้งเป็นเน็ตเนี่ยมีการเมาส์กับปุ๊อีกนะ ตอนปุ๊เลิกเรียน5 โมงปุ๊เลิกยังอ่ะปุ๊เลิกยังได้คุยกับกุ้งยังบอกยังไม่ได้คุย
เชิญครับไปครับปุ๊บไปก่อนปุ๊บไปก่อนยกไปแล้วครับให้พี่เขายกไปนี่ รอไปรับตรงนู้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยคุณจะไปยุ่ง
ไหนอ่ะ อ๋อ เฮ้ยแล้วผมจะให้ทั้งหมดเนี่ย
ไม่พี่มอบพี่มอบเลยครับมอบเลยพี่กินนะพี่กินมอบครับ
ไม่ เฮ้ยผม
ต่อไปครับ
1 2 3ครับ1 2 3อีกรอบครับครับสวยครับ
คิวมาแล้ว
1 2 3ครับ1 2 3มองกล้องเลยครับ1 2 3ครับสวยครับ
ไม่รู้เลยครับก่อนพี่น้อยมา จากพี่ไม้ครับ พี่น้อยมา จากพี่ไม้ครับผมทีมจากนครราชสีมาครับ
1 2 3ครับ1 2 3ไม่ติดนะครับ
มีไม่ติด
โอเคครับ
จะบัวครับจะบัวเดี๋ยวบัวเมืองจันทร์ครับ
ระยองระยอง ระยองมาจับของเอง ระยองมาจับของเอง
ครับ
ไอ้เงี้ย ปิดหมด
มีหมด
ครับหนึ่งสองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสาม
มีฟิล์มไหมเนี่ย
โอ้ยเป็น5,000ภาพหมดสบายสบาย
ครับอีกหนึ่งทีมครับจากระยองครับแรลลี่เริ่มระยอง นั่นแหละ
ยิ้มทีหลัง
หนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสาม สวยครับ หมดยังครับ
สนามต่อไปสนามต่อไปที่ไหนครับ ลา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 ตรงนี้เลยลาตรงนี้ละ
อ้าว